สวัสดีครับวันนี้วันที่ 29 มีนาคม 2567 นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว ล้อ Pro Build นะครับรุ่น Pro Build จาก BOOMRACING นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นล้อที่ มีความกว้างนะครับนี่ อันนี้ดีกว่า มีความกว้าง มากที่สุดนะครับของบูมตอนนี้ ตัวล้อ Pro Build เนี่ยคุณลักษณะของ Pro Build ที่ ไม่เหมือนกับล้ออื่นในโลกก็คือสามารถที่จะปรับความลึกได้4ระดับนะครับ ซึ่งความลึกที่แตกต่างจริงๆเนี่ยจะเป็น2ระดับนะครับอีก2ระดับเนี่ยก็จะต่างกันไม่กี่มิลนะครับไม่เยอะนะครับ แต่ว่าก็ บางทีไม่กี่มิลเนี่ย คือมันก็จะทำให้ตัวออฟเซ็ตเนี่ยขยับไปมากไปน้อยเนี่ยก็มีผลนะเพราะว่าบางทีแบบว่าขยับไปแค่มิล2มิลเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เลี้ยวได้มากขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะไม่ชน เวลาใส่ยางเข้าไปในเวลายุบเนี่ยก็อาจจะไม่ชน ตัว body บ้างอะไรบ้างนะครับก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับในการที่จะสามารถปรับความลึกได้ถึง4ระดับนะครับโดยที่ไม่ต้องซื้อล้อใหม่นะครับมีล้อแบบเดียวเนี่ยก็สามารถเล่นได้หลายอารมณ์นะครับ แล้วก็ ตัววัสดุนะครับของเขาก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ ใน1ล้อเนี่ย มันก็จะแยกกันได้มี1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น 1 2 3 4 5 6 ชิ้นนะครับใน1ล้อนะครับแล้วก็ ในตัวแผ่นด้านหน้าเนี่ยสมมุติถ้าเกิดว่าเรา เล่นแล้วเบื่อ สีเนี่ยก็มันก็สามารถที่จะซื้อเปลี่ยนสีได้นะครับตัวนี้ ทั้งตัวนี้ก็เปลี่ยนได้นะครับหรือว่าตัวกระทะล้อเนี่ย แบบหนาแบบบางเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ หรือว่า ความกว้างเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูแล้วล้อเราเบื่อแล้วที่จะเล่นแบบกว้างเกินไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นวงแหวนกลางให้แคบลงได้นะครับแต่ว่าถ้าเปลี่ยนวงแหวนกลางให้แคบลงเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนตัวกระทะล้อด้านหนานะครับให้เล็กลงนะครับซึ่งก็มีขายหมดเลยนะครับ ความใหญ่แล้วก็สีอะไรต่างๆเนี่ยมี ให้เลือกหลากหลายมากแล้วนะครับแล้วก็ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาชมใกล้ๆนะครับว่าใน1กล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ในชุดของมันเนี่ยซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ1กล่องก็จะมี2ล้อนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าใน1กล่องนะครับที่เขาให้ล้อมาเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับดูก่อนนะว่ามีอะไรบ้างก็คือ1สติกเกอร์อะไรครับสติกเกอร์แล้วก็มีตัวบาร์โค้ดนะครับ สามารถที่จะ ตัวเอาโทรศัพท์สแกนบาร์โค้ดนะแล้วก็เปิดดูมันก็จะมีคู่มือการใส่นะครับ แล้วก็จะบอกว่า ในความลึกแต่ละระดับเนี่ยมี ออฟเซ็ตมากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับก็ไปดู เป็นรูปนะครับก็ไม่ยากนะครับไปดูได้นะครับ แล้วก็ใน กล่องเนี่ยที่มีให้เนี่ยเพิ่มเติมเนี่ยก็คือ1เครื่องมือครับก็คือตัวนี้ เป็นตัวบล็อก7มิลนะครับ ให้มาด้วยนะครับเวลาใช้ก็ จะเอา ไขควงสอดตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเอาตัวบล็อกของเราใส่ตรงนี้อีกทีนะก็ได้นะครับ ตัวบล็อก7มิลของตัวบูมเนี่ยเขาทำพิเศษเพราะว่าตรงนี้ขอบมันจะบางนะครับ สมมุติถ้าเกิดว่าขอบหนาๆเนี่ยบางทีก็อาจจะใส่ ตัวดุมตรงกลางเนี่ยที่เวลาเราไขเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะบูมจะออกแบบมาตรงนี้มาเล็กนะครับแต่ว่าเขาก็ให้ตัวบล็อกมาด้วยนะครับแถมฟรีนะครับ2ล้อนะครับมี1ตัว1บล็อกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตัว ไข หัวน็อตล้อนะครับ อันนี้ก็ขนาด M2 ครับขนาด M2 เราก็จะใช้กับตัวน็อต ตัวเล็กนี่นะครับเป็นน็อตหัวแต่งนะครับ ต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับซึ่งเขามีมาให้1อันนะครับแล้วก็ตัวนี้น็อตหัวแต่งเหมือนกันนะครับขนาด 2.5 นะครับ เขาก็ให้ตัวนี้มาด้วย ตัวเปลี่ยนเนี่ยสามารถที่จะหกเหลี่ยมไขตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบใหญ่ ซึ่งเอาไว้ไขตัว หัวรถหัวแต่งแบบนี้นะครับซึ่ง มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงรอบๆตรงนี้ยึดดุมไว้นะครับ มีทั้งหมด6รูนะครับ เขาก็มีมาให้ด้วยนะครับก็คือมีน็อตมาให้แล้วก็มีตัวเครื่องมือมาให้ด้วยนะครับ ก็คิดมาเผื่อแล้วไม่ต้องมาซื้อเพิ่มทีหลังนะครับแล้วก็ตัว M4 ล็อกนัทนะฮะก็มีมาให้ด้วยนะครับตัวนี้2ตัว นี่ ซึ่งก็ใช้กับตัวนี้พอดีเลย นะครับ ล้อละ2ตัวนะครับมีมาให้แล้วก็น็อตอีกนะครับน็อต มีน็อตขนาด M2 คูณ8นะครับก็คือตัวนี้ เนี่ยให้มา40ตัวนะครับมันอยู่ในถุงนี้ผมก็เอามาให้ดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ M2 คูณ9ครับเป็นน็อตหัวแบบว่าหัวแต่งนะครับ เล็กๆนะครับ ให้มาอีก40ตัวครับอย่างเยอะนะครับแล้วก็อันนี้เขาเรียกน็อตนำร่องครับเวลาเราใส่ยางใหญ่ๆเนี่ยอาจจะต้องใช้ตัวน็อตที่มีความยาวนะครับ M2 นะครับ ยาว14มิลนะครับมีมาให้6ตัวนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ยึดเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาน็อตพวกนี้ที่เราอยากจะใส่เนี่ยก็ร้อยตามเข้าไปมันก็จะทำงานได้ง่ายนะครับ สำหรับล้อโปรบิวเนี่ย ก็เวลาไขเนี่ยผมก็ใช้ หกเหลี่ยมเบอร์ 1.5 นะครับเดี๋ยวมาดูที่ล้อกันนะครับว่า สามารถที่จะปรับเปลี่ยนยังไงนี่ล้อที่จากโรงงานมานะครับตั้งค่ามาแบบนี้นะครับ ก็มีความกว้างแบบนี้ วิธีปรับนะครับวิธีปรับก็คือ1เราก็คลายน็อตออกนะครับคลายน็อตออกตรง ที่เขาให้มาแบบเนี้ย มันจะมีน็อตมาให้แค่2ตัวนะครับแต่ว่าน็อตรอบๆเวลาใช้จริงๆเนี่ยเราก็ต้องไขหมดนี้เลยนะครับมันจะมีรูอยู่นะครับใช้น็อต M2 นะครับ ขนาด8มิลก็ได้9มิลก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบนะครับ ก็มันก็จะมีชิ้นอันนี้ก็คือแหวนล็อกนะครับต้องไว้ด้านหลังตลอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกระทะล้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวฝานะครับแล้วก็มีดุม ด้านหลังหกเหลี่ยมมาด้วย นี่ก็เป็นตัว กระทะแบบบางนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ เป็นล้อที่มี ความกว้างนะครับ กว้างที่สุดก็คือใส่ 41.35 นะครับแล้วก็ตัวทั่วไปนะครับของบูมตัวนี้ครับ อันนี้โดยปกติเนี่ยล้อ 1.9 เนี่ยอันนี้ขนาดนี้เนี่ยก็กว้าง 29.4 นะครับแล้วก็บางสุดของบูมนะครับก็เป็นตัวนี้ 21 มิลนะครับ ก็ถือว่ากว้างสุดสำหรับใส่รถแบบคลาสสิกนะครับบูมก็ ทำล้อออกมา3แบบเลยนะครับ3ความกว้างนะครับ แต่วันนี้เรามาสาธิตตัวนี้ครับตัวกว้างสุดนะครับ ก็เวลาที่จะปรับนะครับโดยปกติเนี่ยเวลาตั้งค่าจากโรงงานเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือ1ก็คือแหวนอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ ตัว กระทะเนี่ยมันจะมีแบบบางกับแบบหนานะครับแบบบางก็อยู่มือด้านนี้นะครับอันนี้นะครับ ก็ผมก็จะใส่ตรงนี้ก่อน ใส่ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ตามด้วยแบบหนานะครับด้านซ้ายใส่นี่จึ๊บ แล้วก็ฝาด้านหน้านะครับ วางด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็แหวนนะครับตัวแหวนล็อกเนี่ยจะอยู่ด้านหลังตลอดนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปด้านหลังแล้วก็ร้อยน็อตนะครับทะลุไปแล้วก็จะไปยึดกับแหวนด้านหลังนะครับอันนี้คือการตั้งค่าจากโรงงานนะครับอันดับแรกนะครับ ความลึกแรกครับต่อไปปุ๊บเวลาอยากจะตั้งอื่นแล้วก็แบบอื่นแล้วก็ไขคลายน็อตนะครับแล้วก็แหวนมันก็จะร่วงลงมานะครับตรงนี้ออกมานี้ แล้วก็ เอาตัวแผ่นหน้าออกมานะครับ แล้วก็ เอาไว้ด้านหลังนี่นะครับ ตัวอื่นก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็เอาแหวนล็อกนี่นะครับ แล้วก็ไขนะครับ ก็จะได้ความลึกขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ พอหลังจากนั้น ความอันดับ3นะครับ ก็คลายปุ๊บ ฝาก็จะหลุดออกมาจากด้านล่างนะครับ แล้วก็กลับด้านนะครับ กลับด้านปุ๊บ เอาด้านลึกเนี่ยกระทะลึกเนี่ยมาไว้ตรงนี้ แล้วก็ใส่ ฝาหน้านะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่แหวนด้านหลังนะครับ แล้วก็ไขน็อตล็อกนะครับ แล้วก็ตัวระดับลึกที่สุดนะครับ ก็ เอานี้ออกมานะครับ แล้วก็ ซ้อนไว้ด้านหลังสุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลึกที่สุดนะครับ สังเกตดูจากตัวนี้ก็ มันก็จะเกือบพอดีตัว ขอบ กระทะเลยนะครับ สำหรับการใส่แบบนี้เนี่ยล้อกว้างเนี่ยก็จะทำให้การเกาะถนนเนี่ย ทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็สำหรับท่านที่ ชอบล้อกว้างนะ รุ่นนี้ก็จัดได้เลยเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็น all black นะครับ ก็คือดำหมดนะครับ ยกเว้นน็อตนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไม่ชอบน็อตสีนี้เนี่ยก็มันก็มีขายนะครับ สามารถที่จะซื้อเปลี่ยนได้ ทั้งน็อตทั้งฝาอะไรมันมีเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ ของ Pro Build นะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวตัวล้อ Pro Build นะครับของ BOOMRacing นะครับ ซึ่งเป็นล้อที่มีความคุ้มค่านะครับ ในเรื่อง ลักษณะการใช้งานนะปรับเปลี่ยนได้หลายแบบนะครับ แล้วก็การปรับเปลี่ยนเรื่องความสวยงามของล้อนะครับ ก็สามารถจะปรับเปลี่ยนได้ แล้วก็ความง่ายของการใส่ล้อเนี่ย สมมติถ้าเกิดใส่ยางใหญ่ๆปุ๊บเนี่ยล้อบางยี่ห้อก็อาจจะ บีบได้ยากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Pro Build เนี่ยก็ใส่ได้ง่ายมากนะครับสำหรับท่านที่ต้องการล้อที่มีความกว้างนะครับ หรือว่าเป็นล้อที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ได้หลากหลายรูปแบบไม่จำกัดเนี่ยก็แนะนำ Pro Build นะครับ ของ BOOMRacing นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม 5 ช่องทางของเรานะครับ ของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง 5 ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็ Line ID นะครับ HD Alien นะครับ และเบอร์โทรศัพท์ 081 4911989 เดี๋ยวจะมีตอนท้ายขึ้นให้นะครับ ขอบคุณนะครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ